เราจะเริ่มกันที่สถานีรถไฟขอนแก่น เราจะไปรถตุ๊กๆกันนะคะ ลงมาก็จะเจอรถตุ๊กๆอยู่ขวามือ ค่าโดยสารก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ โรงแรม sorrento ที่จองไว้ แต่แอบไปหาที่พักใกล้ๆเอามาฝากค่ะ ก่อนมาได้ทำการจองตามโรงแรมที่พักต่างๆ เต็มค่ะ เต็มเต็มเต็ม เพราะตอนนั้นเป็นช่วงรับปริญญาค่ะ ที่พักพวกนี้ยังพอมีว่างอยู่ค่ะ ห้องราคา หนึ่งพัน บาท มีอาหารเช้าให้ อาหารแถวนั้นมีขายเยอะมาก เดินออกมาประมาณ หนึ่งร้อย เมตร เราก็จะเจอเซเว่นแล้วค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าเซเว่นค่ะ นี่คือทางเข้าไปมหาลัย และนี่คือทางซอยที่เราออกมาจากโรงแรมนะคะ ตอนเช้าเราก็เรียกแกร็บเข้าไปมหาลัย สามสิบห้า บาทค่ะ ขากลับเราก็เรียกแกร็บมาส่ง